สวัสดีครับ ผมปอจาก Aspect Studio นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการอภิทาวจังหวัดฉะเชิงเทราครับ จะมีอะไรน่าสนใจบ้างตามผมมาดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในตัวบ้านแล้วนะครับ ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะครับ พื้นที่ใช้สอยรวมๆประมาณ 200 ตารางเมตรนะครับสำหรับการตกแต่งบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นสไตล์ Modern โทนสีเข้มตามที่ลูกค้า request มานะครับ สีเข้มที่เราใช้ก็คือมีสีน้ำตาลเข้มเป็นหลักก็สีเทา สีดำ แล้วก็มีสีครีมที่เข้ามาแซมเพื่อไม่ให้บ้านเนี่ยดูเข้มจนเกินไปนะครับโซนแรกที่เรายืนอยู่ก็คือโซน living room เราใช้ การปูพื้นด้วยพื้น SPC ลายก้างปลาสีน้ำตาลเข้มนะครับสำหรับด้านขวามือผมนะครับก็จะเป็นผนังกุขึ้นมาเพื่อให้เป็นที่วางพระนะครับแล้วก็ระแนงบังสายตาเวลาที่คนมองผ่านเนี่ยก็จะได้เห็น space นะครับว่าตรงนี้เป็น living ข้างหลังเป็น dining ถัดมานะครับก็จะเป็นผนังชุดทีวีนะครับซึ่งมีการออกแบบให้มีความเป็น Modern นะครับตอนแรกเราก็ออกแบบให้ตัวผนังตรงนี้หินอ่อนสีดำเนาะแต่ว่าพอใช้จริงแล้วมันอาจจะดูเข้มจนเกินไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสีครีม ข้างล่างนะครับใช้เป็นบาร์ที่เอาไว้วางตัวคอนโซลทีวีนะครับแล้วก็ทีวี box ต่างๆและตรงนี้ก็จะเป็นผนังระแนงที่ใช้ผนังระแนงสำเร็จรูปนะครับสีเข้มเช่นเดียวกัน ถัดมาด้านข้างนะครับก็จะเป็นตัวตู้บานกระจกอลูมิเนียมนะครับซึ่งเราใช้ของ THG นะครับตัวเฟรมกระจกเนี่ยก็จะเป็นเฟรมสีดำจับด้านข้างแบบนี้นะครับแล้วก็ซ่อนไฟด้านใน ถัดจากโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนของ Dining นะครับซึ่งก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์ที่เราออกแบบอยู่เดี๋ยวตามเลยครับ ถัดมาจาก area โซนหน้าบ้านนะครับก็จะเป็น area ของตัวโซนรับประทานอาหารนะครับตรงนี้เราออกแบบแล้วก็ built-in ให้เป็นเหมือนกับ pantry counter เวลาที่เราเตรียมอาหารก็จะสามารถเตรียมจากห้องครัวมาวางไว้ตรงนี้ก่อนได้ครับแล้วค่อยยกไปที่โต๊ะกินข้าวสำหรับการออกแบบเราก็เลือกใช้สีไม้ที่มันเข้ากันกับตัวโทนของทั้งบ้านนะครับก็คือสีไม้เข้ม แล้วก็ตัว top ก็จะเป็นหินแกรนิตสีดำตรงนี้ก็จะมีลูกเล่นหน่อย ก็คือการใช้ตัวชั้นโชว์ที่มีกระจกอยู่ด้านหลังนะครับเพื่อทำให้บ้านดูมิติมากขึ้นเคาน์เตอร์ตรงนี้ก็จะออกแบบให้มีความยาว ซึ่งไซส์อยู่ที่ประมาณ 2 เมตรครึ่งนะครับก็ตรงใต้ตู้นะครับมีการซ่อนไฟ LED ไว้ ในกรณีที่อยากได้ไฟที่มัน warm แล้วก็ทำให้บ้านเนี่ย mood ดูอบอุ่นนะครับขึ้นอาจจะปิดตัวไฟดาวไลท์แล้วก็เปิดไฟตรงนี้นะครับใช้ในการให้แสงสว่าง ถัดมาหลาย ๆ บ้านอาจจะเคยเจอปัญหากรณีที่เราอยากจะติดแอร์แล้วก็ตำแหน่งของโครงการเนี่ยอยู่เหนือตัวรางม่านนะครับเราก็ใช้ดีไซน์โดยการบิวเป็นตัวรางบังม่านแบบนี้นะครับก็จะเอาตัวแอร์เนี่ยมาแปะไว้บนผนังด้านหน้าเนาะแล้วก็ใช้ตัวรางม่านเนี่ยซ่อนข้างหลังนะครับแล้วก็เดินท่อไป แบบนี้มันจะทำให้บ้านดู smooth แล้วก็ดูเรียบมากขึ้นนะครับไม่เกะกะสายตานะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ข้างในห้องครัวแล้วนะครับสำหรับห้องครัวนี้จะมีฟังก์ชันที่ใช้ล้างจานเนาะมีตู้เย็นนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้มี hood เพราะว่าเป็น requirement นะครับก็จะได้ space ตรงนี้ในการทำอาหารมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ครับที่จะเป็นชั้นวางแก้วนะแล้วก็วางชามครับด้านบนด้านล่างก็จะเป็นเคาน์เตอร์ที่ใช้เก็บของทั้งหมด อยากให้ดูตรงนี้นิดนึงครับก็คือเราบิวเป็นตู้เก็บกล่องไฟนะตู้คอน sumer นะครับซึ่งจะเป็นตู้ที่สำคัญมากๆสำหรับระบบไฟบ้านเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น 2 กันครับว่าห้องนอนจะเป็นยังไงบ้างตามมาครับโอเค ขึ้นมาชั้น 2 กับห้อง Master Bedroom ครับ ห้อง Master Bedroom นะครับเราแบ่ง เป็น 2 ฟังก์ชัน ก็คือฟังก์ชันที่สำหรับไว้นอนก็คือโซนนี้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันทำงานก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับโซนแรกที่จะมาพูดเนี่ยก็คือโซนของที่นอนเนาะ โดยที่นอนเนี่ยอยากได้ requirement มาว่าอยากให้มีการยก step ขึ้นเหมือนกับเราไปที่ญี่ปุ่น โทนที่เราเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นโทนสีไม้เข้มนะครับ แล้วก็มีความ modern กว่านะครับสำหรับตัวการยก step ขึ้นมาฟังก์ชันของมันก็คือด้านใต้เนี่ยเราจะซ่อนไฟ แล้วก็ทำเป็นตัวลิ้นชักได้ครับ สามารถเปิดเก็บของได้ตรงนี้เนาะ โอเค อยากให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็คือตัวระแนงตรงนี้จะทำขึ้นมาเพื่อเป็นการพรางสายตาเพื่อให้มีความ private มากขึ้น ในส่วนเวลาที่เรากำลังนอน ข้างหลังก็จะกุเป็นผนังไม้นะครับ แล้วก็ซ่อนไฟเนาะมีการเล่นตัวคิ้วอลูมิเนียมครับ แล้วก็ระแนงก็มีตัวหัวเตียงที่เราใช้เป็นผ้าเบาะนะครับ ส่วนตรงนี้ก็สามารถวางเตียงได้ 5 ฟุต 6 ฟุตนะครับ เพราะว่ามี space พอสมควรเลยนะครับ ส่วนปลายเตียงนะครับ เดิมทีจะเป็นห้องโล่งๆเนี่ยจะมีหน้าต่างอยู่ แทบทุกด้านเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ออกแบบให้มีการปิดให้มืดสนิทเนี่ยก็อาจจะทำให้แสงมันลอดได้เนาะ ด้านหลังเนี่ยเป็นผนังกุที่เราสามารถเปิดได้ปิดได้ปึ๊บ แบบนี้ แล้วก็เปิดหน้าต่างตรงนี้ออกไปได้ ปึ๊บ ปิดครับ เดี๋ยวเราข้ามไปดูโซนห้องทำงานครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นโซนโต๊ะทำงานครับแล้วก็ตู้เก็บของด้านบนโซนนี้ลูกค้าก็จะเอาไว้ใช้ทำงานเนาะอาจจะเป็นแบบนั่งทำงานยาวๆ หรือว่านั่งทำงานวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะใช้โต๊ะตรงนี้ซึ่งมีขนาดความลึกอยู่ที่ประมาณ 60 เซนเนาะแล้วก็มีลิ้นชักด้านล่างครับและด้านบนจะมีงานชั้นวาง แล้วก็ตู้เฟรมอลูมิเนียมด้านบนนะครับสำหรับห้องนี้เราอยากให้มันมีความกลมกลืนไปกันทั้งห้องนะฮะเราก็เลยใช้ตัวลามิเนตสีเดียวกันนะครับส่วนตัว top เราใช้ top ลามิเนตผิว gloss ในการทำเป็นตัว top นะครับ อันนี้ไม่ใช่หินนะครับ เป็นลามิเนตเนาะ ด้านหลังผมนะครับก็จะเป็นผนังกุ เราจะใช้ตัวคิ้วอลูมิเนียมสีดำเป็นตัดแนวขวางแล้วก็แนวตั้งนะครับ เพื่อให้ห้องในดูโปร่งมากขึ้น เดี๋ยวผมพาไปดูห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องนอนเล็กครับ ขยับเข้ามาที่โซนของห้องแต่งตัวนะครับ ที่นี่จะใช้เป็นห้องนอน 3 ซึ่งห้องนอน 3 ก็จะเป็นห้องแต่งตัวทั้งห้องเลยนะครับ แบ่งเป็นตัวตู้เสื้อผ้าซ้ายขวา แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งตรงกลางครับสำหรับตู้เสื้อผ้านะครับ เราใช้เป็นหน้าบานกระจกเฟรมอลูมิเนียม กระจกก็จะใช้เป็นกระจกสีชาดำแบบนี้นะครับ สามารถมองเห็นทะลุข้างในได้ แล้วก็หน้าบานที่เราใช้ก็จะเป็นของ THG นะครับ เดี๋ยวผมขึ้น ตัวเฟรมหน้าบานไว้ให้ แล้วก็มือจับตรงนี้ที่เราจะเห็นมันเป็นแฟลตเรียบไปเลย แต่ว่ามันก็จะมีหลุมให้เราสอดมือเข้าไปนะครับ แล้วก็เฟรมตรงนี้เปิดออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าห้องนอน 2 มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปดูครับ และพากันมาที่ห้องนอน 2 นะครับ ห้องนอนนี้ผมออกแบบให้สีมีความสว่างขึ้นนะครับ ก็จะมีการใช้สีโทนไม้ที่มีความสว่างนะครับ บวกกับสีขาวครีมครับ ฟังก์ชันของห้องนี้ก็จะมีโซนที่เป็นเตียงนอนกับโต๊ะทำงานเหมือนกันครับสำหรับโซนที่เป็นเตียงนอนก็จะมีฐานเตียงที่ซ่อนไฟใต้เตียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวลิ้นชักในการเก็บของเหมือนกันครับผม แล้วก็มีฟังก์ชันของตัวหัวเตียงที่ลูกค้าเนี่ยอยากจะให้มันสามารถเปิดปิดได้เนาะแล้วก็จะมีบานสไลด์ตรงนี้ที่สามารถรับแสงได้ ตอนกลางวันแล้วก็ปิดตอนกลางคืนครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นโซนของโต๊ะทำงานครับโซนโต๊ะทำงานนะครับก็จะใช้สีเป็นโทนเดียวกันกับตัวหัวเตียงแล้วก็ฐานเตียงนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเรามีการซ่อนไฟเพื่อให้เวลาที่เรานั่งทำงานเนี่ยจะได้นั่งทำงานมีแสงสว่างที่เพียงพอนะครับ ด้านบนเป็นตัวตู้โชว์ของ แล้วก็ตู้เก็บของด้านบนครับระแนงตรงนี้เราใช้เป็นตัวระแนงสำเร็จรูปนะครับ เลือกสีที่มัน match กับตัว top โต๊ะแล้วก็สีของห้องครับ ก็จะช่วยทำให้ห้องดู smooth แล้วก็สวยมากขึ้นนะครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบ้านเดี่ยวจากโครงการอภิทาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ใครที่สนใจผลงานการออกแบบตกแต่งภายในของเรานะครับ สามารถรับชมกันได้ที่ TikTok Facebook แล้วก็ IG Aspect Studio นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับบ้านแดง YouTube ของเราอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะปรึกษางานออกแบบตกแต่งภายในนะครับ สามารถทักมาคุยกับเราได้ที่ Line @Aspect Studio นะครับ หรือโทรเบอร์ 0829265656 ครับ สำหรับโครงการหน้าเราจะพาไปดูรีวิวบ้านที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ